แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนั้นทุบแรงมากด้วยค้อนทอ โอ้ม <laughs> คลิปนั้นคนดูเยอะพอสมควรเลย ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทุบ อุ้มเนี่ยเป็นยังไงนะ ทุบละเอียดหมดเลย แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นรูปร่างแล้ว แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้หินแบบนี้ เราแนะนำร้านได้ไปซื้อที่ร้านเลยนะครับ เราไม่ได้บวกเพิ่ม คุณลูกค้า เอาขนาดนะครับ จากช่างของเรา แล้วก็ไปให้ที่ร้านทำให้จะให้เขาเจียมนมาแบบนี้ได้เลยนะ ต้องบอกกันว่าเราเจียมนแบบนี้เราจะมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าให้ที่ร้านเจียเนี่ยที่ร้านเขาก็จะคิดราคาเบ็ดเสร็จมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคาซาวิล ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์โครงการที่หนึ่งหลังนี้อีกแล้ว หลังนี้นะครับ ตอนนั้นผมพามาดูนะ ตอนที่ช่างกำลังทุบรื้อเลยนะครับ ตอนนั้นอธิบายให้ละเอียดเลยว่าทำไมถึงต้องทุบทำใหม่หมดเลยนะ หลังนี้ต้องบอกว่างานช้างจริงๆเลยนะครับ งานแบบยาก แล้วก็ทุบทำใหม่หมด เนื่องจากเกิดการทรุดตัวนะครับ แล้วก็ทำการลงเสาเข็มด้วยเสาเข็มไมโครไพล์นะ ตอนนี้งานคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนั้นทุบแรงมากด้วยค้อนทอ โอ้ม <laughs> คลิปนั้นคนดูเยอะพอสมควรเลย ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทุบ อุ้มเนี่ยเป็นยังไงนะ ทุบละเอียดหมดเลย แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นรูปร่างแล้ว ตามมาดูดีกว่า ตามมาเลยครับ เริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นในส่วนของรั้วโครงการนะสองหลังเนี่ยเขาต้องมีรั้วแบ่งกันใช่ไหมเนื่องจากท่านเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะเป็นแบบญาติกันหรือเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ จึงเอารั้วออกนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นรั้วเดิมนี่รั้วเดิมเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่คือรั้วบ้าน รั้วบ้านก็จะยาวไปตรงนู้นเลยนะรื้อรั้วออกนะครับ แล้วก็ทำการปูกระเบื้องนะ และทีนี้ต้องบอกว่างานเดิมของท่านเจ้าของบ้านเนี่ยกระเบื้องเดิมเนี่ยก็ ถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกรีโนเวทเนาะเราก็รื้อออกนะครับ ซึ่ง จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือรอยปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งกระเบื้องที่เดิมที่ใช้ก็ขนาด สามสิบ เซนคูณสามสิบ เซนนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะปูให้ใหม่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพอปูใหม่แล้วเนี่ยก็จะได้ลายใหม่ ความแข็งแรงก็ต้องบอกว่าใช้ฐานรากอันเดิม เราจะแยกส่วนจากงานต่อเติมด้านหลัง ซึ่งเป็นงานห้องครัวนะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยท่านเจ้าของบ้านเขาลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม แต่ตอนนี้เป็นเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็ทำการต่อเติมประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถึงไหนแล้วตามไปดูเชิญครับ ในจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับวันที่ผมมาตรงนั้นเป็นเสาเข็มนะครับ และเสาเข็มตรงนั้นเนี่ยก็คือเสาเข็มไมโครไพล์ถ้าใครจำกันได้นะครับ ก็คือมีเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็มีเสาเข็มหกเหลี่ยมที่เขาลงไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็คือแซมๆกันอยู่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมได้อธิบายว่าเดิมทีเนี่ยพอเขาลงหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับแล้วก็มาทำโครงสร้างแบบโครงสร้างครัวขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวนะจึงทำให้นะครับรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับก็เกิดการทรุดตัว เกิดการแยกออกจากผนังนะครับ อันนี้คือส่วนของตัวบ้านเนาะพอแยกออกมาแล้วนะครับซ่อมไม่หายสักทีพอเกิดการแยกเกิดการทรุดก็จะมีปัญหาที่ตามมาหลักๆ คือน้ำรั่ว พอโครงสร้างถูกดึงออกจากตัวบ้านเนี่ยน้ำมันก็จะ รั่วไปตรงที่ถูกดึงออกถูกแยกออกนะครับ ตรงนี้จึงทำการทุบแล้วก็รื้อทำใหม่แล้วก็ลงเป็นไมโครไพล์เนาะตอนนี้ก็ทำฐานรากเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นนะครับในส่วนของงานสถาปัตย์ก็คือพวกเคาน์เตอร์ปูกระเบื้องนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูด้านนอกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของด้านนอกตรงนี้ ตอนนั้นเนี่ยผมพามาดูก็คือลงเสาเข็มเป็นไมโครไพล์เนาะแล้วก็ทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะทุบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ทำฐานรากอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเราทำฐานรากเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม ในส่วนนี้เราทำการขึ้นโครงสร้างแยกส่วนจากรั้วโครงการนะ ซึ่งอันนี้คือรั้ว แล้วก็ตรงนี้คือตัวบ้านนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่เราต่อเติมขึ้นมา เราจะแยกจอยกันอยู่ที่ ห้าสิบ เซนก็คือตามกฎหมายเลย เราจะไม่เอาไปเกาะรั้วอีกแล้ว เพราะว่าการเอาไปเกาะรั้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดปัญหานะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเดิมทีเนี่ยนะครับในฝั่งของที่เราต่อเติมเนี่ยนะครับเขา ชิดรั้วเลยนะครับ เราก็ทำการสกัดปูนสกัดจอยออกหมดนะครับ แล้วก็แบ่งนะครับ เว้นไว้ ห้าสิบ เซนตามกฎหมายเนาะ แต่เพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังเกาะรั้วอยู่นะครับ ในส่วนนี้เห็นไหมเพื่อนบ้านก็ยังต่อเติมเกาะรั้วอยู่ เทิร์นบนรั้วเลยนะครับ แต่โชคดีนะที่เขาใช้ผนังเบานะ เป็นพวกไม้ฝาเชอร่านะครับ ก็ยังไม่ทำให้รั้วทรุดนะครับ อันนี้คือ ก็ไม่ถือว่าหนักจนเกินไปนะ ก็ยังทำได้อยู่นะครับ แต่ในส่วนของเราเนี่ยเราก่อด้วยผนังนะครับ เป็นอิฐมวลเบา ซึ่งการก่อด้วยผนังอิฐมวลเบานะครับ มันมีน้ำหนักกดทับเยอะนะครับ จึงไม่สามารถไปเทิร์นกับรั้วได้ และในกรณีที่คุณจะไปก่อผนังขึ้นมาจากรั้วรั้วบ้านหรือรั้วโครงการเลยเนี่ย มันจะทำให้รั้วเนี่ยเกิดปัญหา แล้วถ้ารั้วพังเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะ จะต้อง ซ่อมรั้วใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนบ้านร้องเรียนยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นไม่แนะนำนะ แนะนำทำโครงสร้างแยกส่วนจากรั้ว แล้วก็ทำโครงสร้างแยกส่วนจากตัวบ้านจะดีที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดินเข้ามาในห้องครัวนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเลยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เคาน์เตอร์ครัวนี้นะครับเราทำเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะ ก็คือทำการหล่อนะครับในที่เลย โดยใช้อิฐมวลเบาแล้วก็การเทด้วยปูนพอร์ตแลนด์นะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์อันนี้นะครับเราทำการยึดติดกับผนังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เทด้วยคอนกรีตก่อน ตรงนี้เป็นคอนกรีตที่เราเท นะครับ แล้วก็เรา top ด้วยหิน ตรงนี้เป็นหินแกรนิตสีดำเจียมนนะครับ ก็เอาหินเนี้ยมาติดตั้งนะครับ โดยติดตั้งนะครับด้วยปูนกาวนะครับ แข็งแรงยกเนี่ยก็ไม่ออกนะครับ แล้วก็แข็งมากๆ ส่วนด้านบนนะครับ เราทำการติดด้วยบัว เป็นบัวหินเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาประมาณสัก อ่าสิบเซนติเมตรนะครับ ก็คือมีบัวขึ้นมาเพื่อเกิดความสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านบนจากบัวตรงนี้ ขึ้นไปก็จะเป็นกระเบื้องผนังนะครับ อันนี้เราใช้ กระเบื้องผนังขนาดเล็ก ซึ่งต้องบอกว่าการใช้กระเบื้องผนังแบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องแผ่นเล็กแล้วก็ปูยากนะครับ เราจะต้องปูแบบแผ่นต่อแผ่นเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เราจะต้องเอาแผ่นนี้มาต่อมาต่อกัน แล้วก็ต้องปูสลับนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเราจะต้องมีแนวที่ตรงกันนะครับ ดังนั้นตรงนี้ใช้เวลามากกว่าและใช้ความสามารถมากกว่านะครับ ตรงนี้ด้านล่างคุณผู้ชมจะเห็นนะเคาน์เตอร์เราเจียไว้ให้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นหลุมของเตาแก๊ส แล้วก็ด้านนี้ตรงนี้เป็น pantry เอาไว้เตรียมอาหารนะครับ และตรงนี้เป็นหลุมของซิงค์ล้างจาน ซึ่งหลุมตรงนี้เจียขอบไว้หมดแล้วนะ แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้หินแบบนี้เราแนะนำร้านได้ไปซื้อที่ร้านเลยนะครับ เราไม่ได้บวกเพิ่ม คุณลูกค้า เอาขนาดนะครับจากช่างของเรา แล้วก็ไปให้ที่ร้านทำให้จะให้เขาเจียมนมาแบบนี้ได้เลยนะ ต้องบอกกันว่าเราเจียมนแบบนี้เราจะมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าให้ที่ร้านเจียเนี่ยที่ร้านเขาก็จะคิดราคาเบ็ดเสร็จมาได้เลยนะครับ การตัดตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ คุณลูกค้าเอาเตาแก๊สหรือซิงค์ล้างจานเนี่ยขนาดของคุณลูกค้าเนี่ยให้ทางร้านตัดได้เลย แล้วก็ให้ทางร้านมาส่ง เราติดตั้งให้ฟรี ถ้าเป็นกรณีเป็นหินนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากใช้เป็นกระเบื้องนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงซื้อที่โฮมโปรเลือกที่โฮมโปรเราขนให้ เราติดตั้งให้เราเจาะให้หมดเลยนะครับ แต่หินพวกนี้จะเจาะยากเราต้องใช้ใบตัดแบบพิเศษนะครับ อันนี้แนะนำอย่างนี้ก่อน และต่อมานะครับด้านหลังผมตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของห้องอเนกประสงค์นะ ซึ่งห้องครัวจะจบประมาณแนวกระเบื้องตรงนี้นะครับ และด้านตรงนี้ตรงนี้เราจะมีประตูนะครับกระจกสไลด์นะครับ เพื่อที่จะเดินเข้าไปห้องอเนกประสงค์นะครับ ต้องบอกว่า ไม่ว่าจะห้องครัวหรือห้องอเนกประสงค์เนี่ยกระเบื้องที่ใช้นะ ตรงนี้เป็นกระเบื้องแบบพิเศษอีกนะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องลายไม้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวคืออะไร ก็คือหน้ากว้างเนี่ยประมาณ สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ยาวนะครับอยู่ที่ อ่าประมาณ หกสิบ เซน ตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่ หกสิบ เซน เจ็ดสิบ เซน แปดสิบ เซน เก้าสิบ เซน แล้วแต่ชนิดกระเบื้องนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แต่กระเบื้องแบบนี้ก็ปูยากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจะต้องปูสลับแนวนะครับ คือถ้าจะให้สวยเนี่ยต้องปูเป็นนะ ซึ่งผมแนะนำแบบนี้นะครับ จะต้องปูสลับร่องกันอยู่ที่สามส่วนสี่ สมมุติว่าอันเนี้ย ยาว หกสิบ เซนใช่ไหม การคัดร่องคัดร่องคืออันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหนึ่งส่วนสามอ่าขออนุญาตพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ต้องปูสลับจอยกันนะครับหนึ่งส่วนสาม สามส่วนสี่ แล้วแต่ แล้วแต่เขาเรียกว่า แล้วแต่ช่างนะครับ แต่เราจะไม่ปูครึ่งๆนะครับ พอปูออกมาเสร็จลายมันก็จะตัดกันเป็นไม้ต่อไม้ก็จะสวยงาม กระเบื้องพวกนี้นะครับ มีความปูยากกว่ากระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั่วไปนะ แนะนำแบบนี้ก่อนนะครับ เดินเข้าไปในห้องนี้คุณผู้ชม ห้องนี้ทั้งห้องก็ลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์เหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำการทุบรื้อใหม่หมดเลยนะครับ แล้วห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เราทำฐานรากเดียวกับห้องครัว ซึ่งห้องนี้นะครับคุณผู้ชมเราลงด้วยไมโครไพล์ทำคานนะครับ แล้วก็เทพื้นใหม่ แล้วขึ้นโครงสร้างใหม่หมดเลย ซึ่งโครงสร้างที่เราขึ้นคุณผู้ชมเนี่ยเราทำใหม่หมดเลย คุณสามารถออกแบบได้นะครับ ว่าตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ก็ได้ มุมนี้จะเป็นหน้าต่างอีกมุมหนึ่งก็ได้ ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดีไซน์แล้วแต่ความชอบนะ บางคนจะปิดทึบตรงนี้ก็ได้ อยากทำหน้าต่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะต้องมีเสานะครับ ถ้าไม่มีเสามันจะไม่ไม่เกิดความแข็งแรงนะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราทำเสาให้นะครับ จะเกิดความแข็งแรงเนี่ย อันนี้เริ่มมีรอยร้าวแล้วเล็กๆเห็นไหม ซึ่งตรงนี้บอกให้เลยว่า จะต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าด้วยหน้าปูนที่มันเล็กด้วยอะไรด้วย เพราะว่าถ้ายิ่งหน้าต่างเยอะเนี่ยจะต้อง คำนวณโหลดดีๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดการทรุดตัวเมื่อไหร่เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเกิดรอยร้าว หรือหรืออย่างหนึ่งคือถ้าเรา ใส่หน้าต่างเยอะนะครับ มันอาจจะมีผลกระทบได้ถ้าเราไม่ได้เทเสาเอ็นนะครับ ในส่วนนี้จะต้องระวังไว้นะครับ แต่งานของเราเนี่ยเรามีเสาเอ็นเรามีคานนะเราก็จับเฟียม อันนี้คือจับเฟียมไปหมดแล้วนะครับ ดูงานเฟียมเราได้เลยเราฉาบเรียบหมด นะครับ ฉาบเรียบเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้สามารถเอาเฟรมมีเนียมาใส่ได้เลย เป็นหน้าต่างได้เลย โอเค มองไปด้านบนคุณผู้ชม จะเป็นหลังคาเมทัลชีทมีฉนวนให้ ต้องบอกว่าเมทัลชีทแบบนี้นะครับ ก็คือ เราจะ ใส่ฉนวนให้ แล้วก็จะมีฝ้าฉาบเรียบให้นะครับ พอใส่ฝ้าเสร็จด้านตรงนี้มันก็ปิดไปหมดเลย ในส่วนของตรงห้องครัวลืมบอกไปว่าเรามีแผ่นใสให้สองแผ่นนะ แผ่นใสตรงนี้ ก็จะเป็นแผ่นใสขุ่นไฟเบอร์กลาสนะครับ แสงสามารถส่องผ่านได้ แล้วก็แผ่นพวกนี้จะมีความคงทนแข็งแรงนะ แผ่นพวกนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ อันนี้อยู่ได้เป็นสิบปีเลยนะครับ ในส่วนของสายไฟนี่เรามีท่อร้อยฝังผนังให้คุณผู้ชม แล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นี่ มีทั้งสายดินสายกาวให้อ่ะมาดูใกล้ๆครับ จะมีทั้งหมดสามเส้นเลยนะ นี่เลยสายเขียวเหลืองก็จะเป็นสายกาวนะครับ ซึ่งกันไฟดูดอ่ะโอเค ห้องนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกด้านหนึ่งเป็นด้านนอกที่ครั้งที่แล้วไปดูกันว่าเป็นยังไงตามมาครับ มาดูด้านนอกกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เป็นด้านนอกตัวบ้านนะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยตรงนี้เราทุบละเอียดหมดเลย เป็นโล่งๆหมดเลยนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของที่เรากำลังทำพื้นอยู่เมื่อครั้งที่แล้วเนาะ แต่ตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็คือจับฉากจับอะไรหมดแล้ว จับเฟี้ยหมดแล้ว แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนที่เราเว้นนะครับ จากรั้วโครงการคุณผู้ชม เพื่อที่จะนะครับไม่ให้ไปเกาะกับรั้วโครงการเนาะ แล้วก็ในส่วนของการต่อเติมนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยใช้เป็นหลังคาพวกโมเนียนะครับ อันนี้เศษยังเหลืออยู่เลยนี่ หลังคาพวกนี้นะครับ เป็นหลังคาที่แบบมีน้ำหนักมากนะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยหนักอยู่นะเป็นกิโลเลยนะ ดังนั้นเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นเพิ่มโหลดนะครับ เพิ่มโหลดในการรับน้ำหนัก ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ งานต่อเติมเนี่ย ต่อให้ลงเสาเข็มไมโครไพล์แล้วนะครับ ผมแนะนำว่าลงเป็นเมทัลชีทดีกว่า ก็คือหลังคาเนี่ยเมทัลชีทเนี่ยคุณไม่ต้อง slope เยอะด้วย แล้วก็ฝ้า คุณจะได้สูงด้วย แต่ถ้าหลังคาพวกนี้คุณต้อง slope เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการซ้อนแผ่น เพื่อไม่ให้เวลาฝนตกเพื่อไม่ให้น้ำมันย้อนนะครับ ดังนั้นพอซ้อนแผ่นเยอะหลังคามันก็ต้องเอนเยอะถูกไหม แต่ถ้าเมทัลชีทมันเป็นแผ่นเดียวก็เอนนิดเดียวประมาณสักห้าสิบ ห้าถึงสิบ องศา ดังนั้นเวลาคุณเอนน้อยๆเนี่ย คุณจะสามารถได้ฝ้าที่สูงขึ้น เวลาคุณยืนจากพื้นเนี่ย มันก็จะไงโปร่งโล่งสบายนะครับ ก็แนะนำเป็นเมทัลชีทดีกว่านะครับงานสำหรับงานต่อเติมเนาะเพราะว่ามันจะต้องอินอิงจากตัวบ้านด้วย บางทีเนี่ยเราต่อเติมสูงไปมันไม่ผ่านนะครับ เนื่องจากทางเขตนะครับ หรือทางโครงการเขาก็ไม่ยอมเนี่ยจะต้องอยู่ใต้บัวคุณเห็นไหมคุณเห็นบัวไหมบัวตัวบ้านข้างบนเนี่ย นะครับ จะต้องต่อเติมอยู่ใต้บัว และตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราจะใส่ flashing ครอบอีกนะครับ มันยังไม่จบนะครับ ตอนนี้งานมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่างานยังไม่เสร็จ ถ้างานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกรอบหนึ่งสวยงามแน่นอนการันตีนะฮะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปกันก่อน ตอนนี้ผมค่อนข้างเหนื่อยแล้วร้อนมากเลย แล้วก็ขออภัยที่การแต่งกายไม่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่คอมเมนต์เรื่องเสื้อเปียกเหงื่อเปียกอะไรก็ขอโทษมาผ่านคลิปนี้เลยคุณผู้ชม เนื่องจากผมเป็นคนที่ลุยๆนะ ไม่ได้มี prop up ไม่ได้มีคนมาแต่งหน้าหรืออะไรให้แต่งตัวให้ก็ขอแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้นะครับ ถ้ายังไงก็บอกตรงเลยว่าจริงใจเสมอนะครับ อ่ะ ผ่านไป แล้วก็ขอบคุณทุกครั้งที่รับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับใครที่อยากต่อเติม แอดไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ วันนี้ขอตัวเป็นก่อน สวัสดีครับ